จังหวัดไหนกันละเนี่ยชุดนี้อ่า จังหวัดไหนครับจ๋า
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เข้าสู่ช่อง
กรุงเทพวันดีเอาแวะสักหน่อยแวะสักหน่อย
chart channel อีกคือเก่าเนาะ
นะใส่ตู้ได้เลยจ้าสุดแท้แต่ศรัทธาเนาะ
มื้อนี้ผมสิพาพ่อพี่น้องมาเที่ยว มาเดินเขา สิพาพ่อพี่น้องขึ้นเขามื้อนี้
สาธุครับ
มาเดินเขา
ดีนะกรุงเทพกรุงเทพใจบุญจ้ะเอาก่อนจะขึ้นรถกลับบ้านหาที่ปูเสือเอาไปแวะสักยี่สิบบาทก็ได้จี
คิชฌกูฏนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิให้พ่อพี่น้องได้ ได้เบิ่งว่า สิขึ้นไปฮอดไกลส่ำใด
นั่นดีนั่นดีอยากโมทนาสาธุเลยนะ
คนก็จะประมาณนี้ล่ะ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับอย่าลืมนะครับโอ้โหข้าวจี่ยังไม่หมดเลยชวนอุดหนุนหน่อยเนอะจ้า
ยามเช้า เดี๋ยวผมสิพาพ่อพี่น้องเข้าไป ข้างใน
นะข้าวจี่ อุดหนุนกาแฟทางวัดด้วยนะครับโจ๊กนะเป็นโจ๊กของวัดพวงครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้เนาะครับเนาะ
ช่วยอุดหนุนหน่อย ที่ใส่ตู้ได้เลย ให้ลูกชายทำบุญซะหน่อยจะก่อนจะกลับถึงบ้านเนอะโมทนาสาธุจ้ะเอาแวะแวะมาเลยจ้าทุกท่านทุกคนจ้ะสาธุจ้ะ
อันนี้
มาหลานชายที่จูงไปด้วยมานี่มารับพยานลูกหนูมามามารับพยานก่อนโลกสาธุจ้ะ
ต้นอิหยังนี่ ต้นหยังนี่
อ่าใครช่วยแวะสักคนละบาทนะ
ฮะต้นตะเคียน ต้นตะเคียนบ่นี่ โอ้เขาเจ้าเอาแป้งมาลูบเนาะ
ครับครับ
เขาเจ้าหาเลขมั้ง
ชายหน่อยสวัสดีครับนั่นดีเอาไปอวดเพื่อนโรงเรียนนะครับ จุดหนัก เพื่อนโรงเรียนจ้ะ
ทางขึ้นไปทางใดวะ
ทุกท่านทุกคนนะครับระวังรถด้วยนะลูกจ๋าเรารถมาเยอะเลยระวังรถด้วย
เส้นใด
จากโมทนาสาธุเลยลูกหลานเอ้ยนั่นดีนั่นดีจ้ะ
คนหลายอยู่คนหลายอยู่เนาะ
แวะสักหน่อยครับหลานเอ้ยร่วมบุญกันเนาะ โมทนาสาธุเลยครับ บ้านเลขที่เบอร์จังหวัด เขียนเลยครับหลานแจกให้เด้อเอาแวะมาจากคนโหจ๋าก่อนจะไปใกล้จะกลับเชิญครับแวะมาร่วมบุญได้เลยจ้ามากน้อยร้อยช่างสุดแต่แต่ศรัทธา เขาไม่กะไม่เกงเขาไม่เน้นศรัทธาหลานมาทางนี้ลูกหลาน สาธุนะจ๊ะแจกให้คนละชุดละชุดนะลูกเนอะใส่ตู้ได้เลยลูกใส่ตู้เลยจ้า เลยนะคะอาเจนะติจ้ะ
นะคะมีประโยชน์ค่ะต้องการเอาไว้ใช้ประจำบ้าน
ทุกลูก ขอให้ลูกคนละยี่สิบล้านมาจากจังหวัดไหนลูกเอ้ย สระแก้ววเตหลานหลานนี่แหละ
เฮ้ยไปดีวะ
ผู้ของลอตเตอรี่งวดนี้วันที่หนึ่งนะหลานนะ นี่หนูอยากได้เด็กตรงนี้ ไปบูชาดอกไม้แดงธูปสิบหกดอกผ้าแดงเนี่ยแล้วมาผูก จุดขอขอเลขขอเลขเนี่ยที่เสี่ยงโชคอยู่ในโอ่งนะในโอ่งเรามีมีหนึ่งสุด คนคนคนแล้วก็เสียบเราจะได้รู้ว่าเออเราได้เลขอะไรวะไงนะฮะนั่นเตนั่นเตสาธุสาธุเจ้ากาดเขาถูกกันทุกงวดเลยลูกเอ้ยถูกกันทุกงวดเลยนะไอ้คนที่ก็ถูกงวดยังไงวะนะจะแต่แท้ที่ไหนได้นะอาไว้เท่าไหร่จ้ะสาธุลงบนเลยจ้าสาธุเลยนั่นตีนั่นตีเอาดอกบนกันโมทนาสาธุนะครับแจกให้ครับพยานเนาะเป็นเกราะป้องกันตัวเป็นโรคป้องกันไปมาคนสวยเสื้อแดงวันนี้มหาตานี้นี่ตาจะแจกพยานไปหัวเพื่อนโรงเรียนนะคะมาจากจังหวัดไหนคะ
<laughs>
เดี๋ยวพูดกับตาสิจากจังหวัดไหนคะ ได้เขาทีเดียวเลย เอาไหมหรือว่าจะซื้อเลย
อ่ะจากถือธูปถือเทียนอธิษฐานขอตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะอาเชิญกันเข้าไปได้เลยนะ เอาส่วนทำบุญทำเท่าไหร่ก็ได้ นะคะเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งราคากองบุญจ้าสาธุจ้า อ๋อผ้าแดงเดี๋ยวไปตรงเนี้ยอ่ะคุณคุณตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาจะมีศาลาหลังเล็กๆที่เขาขายทุกอย่างเลยนะ อ่ะคือเราก็ตรงไปนู่นเลยจ้ะเดี๋ยวถามที่ร้านขายผ้าเขานะจ้ะจ้ะจ้าบอกโฆษกแนะนำมาตรงเนี้ยเออนะมีทั้งชุดเลยผ้าแดงผ้าสามสีพลอยนะมีหมดเลยจ้ะตรงนั้นเลยจ้ะสาธุนะอ่ะเชิญจ้าท่านเลยอ่ะนะคะเข้าไปข้างในแล้วก็จุดธูปจุดเทียนด้วยนะ เทียนธูปนะอธิษฐานอธิษฐานขอพรนะจ๊ะ
ห่างห่างจาก ไปขึ้นเขานะครับเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปก็จะถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ